วันนี้เรามาในหัวข้อน้ำมันจากเมล็ดกัญชงนะครับ คุณสมบัติที่มีประโยชน์ นอกจากในเรื่องการหลับนอนแล้ว จริงๆน้ำมันเมล็ดกัญชงเนี่ยมีประโยชน์มากมายขนาดไหนนะครับ วันนี้เราได้วิทยากรพิเศษนะครับที่คร่ำวอดอยู่ในวงการของการประยุกต์ใช้สมุนไพรไทยออกมาผลิตเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ สวัสดีพี่อ้ำนะครับคำถามแรกเลยนะครับพี่อ้ำกัญชง กัญชามันต่างกันยังไงครับ ทุกคนอยากรู้
เมล็ดกัญชงอ่ะให้น้ำมันเยอะกว่าเมล็ดกัญชา
อืม
แต่ว่าในกัญชาจะมีสารเมาเบื่ออยู่
อ่าสารเมาเบื่อนะครับ
จะมีตัว ที เอช ซี จะสูงมาก
อืมครับใช่
เพราะว่าจะทำให้เคลิ้ม จะทำให้เหมือนประมาณหลับไหล ตัว ซี บี ดี ในกัญชงจะมีเยอะกว่า จริงๆร่างกายเราอะสร้างเองเนาะพวกนี้มันจะสร้างเองตามอายุขัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมเด็กเล็กๆจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
ถูกต้อง
เด็กเล็กๆคือตัว ซี บี ดี มันทำงานแบบ
alert เลยสูง
alert อะไรนิดๆหน่อยๆก็คือหัวเราะเล่นได้
<laughs> ใช่ ก็คือจะตรงข้ามกับทางกัญชา
ใช่
อ่ากัญชาเนี่ยสารที่จะทำให้เมา
ค่ะ
ทีเอช
เยอะ
ซี จะสูงจะเยอะส่วนสารที่จะมีประโยชน์ต่อสมองเรื่องของอารมณ์รักษาโรคด้วยละกันอ่า
จะสูง จะเยอะ ใช่
ซี บี ดี เนี่ยก็จะ
ต่ำค่ะ
ต่ำหน่อย แต่ตรงข้ามกับกัญชงนะครับ กัญชงเนี่ย ซี บี ดี จะสูงนะครับ
ใช่
แล้วก็ไม่ทำให้เมามาก เห็นว่าผลิตออกมาเป็นน้ำมัน แล้วก็สามารถเอาทำมาเป็นครีม มีสรรพคุณอะไรบ้างครับพี่อ้ำ
มีโอเมก้าสามหกเก้า มีโปรตีน
อ่าครับ
มีอะไรอยู่นะคะ มีวิตามิน อี นะคะ
อืม
แล้ววิตามิน บี ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นวิตามิน อี เนี่ยมันเป็นเรื่องของผิวพรรณอยู่แล้ว
มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่
ใช่ ค่ะมันก็จะลดเรื่องริ้วรอยใช่
ลดริ้วรอยนะครับ
ฝ้ากระ ให้รูขุมขนเรากระชับเข้ามา
อืม จุดด่างดำ
จุดด่างดำได้
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าริ้วรอยเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย
ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับในงานชะลอโรคชะลอวัยของเรานะครับ จะได้พบกับส่วนแรกก็คือการกัวซาหน้าด้วยน้ำมันจากเมล็ดกัญชง และอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหยกนะครับ
เราก็จะ drop ไอตัวน้ำมันกัญชง แล้วก็ระบายนะคะลง
ลงตรงจุดต่างๆ
ลงตรงจุดนะคะนะคะสองข้างเราจะเห็นได้ชัดนะ
ในส่วนที่สองนะครับที่เราจะได้พบก็คือในส่วนของการทำกัวซาตัวครับ
การกัวซาและการเช็ดแหกเนี่ยนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ขูดรีดกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวและการไหลเวียนเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น พอการไหลเวียนเลือดโฟลว์และไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ เลือดที่ติดขัดภายในร่างกายของเราก็จะสามารถเดินได้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นคนที่เจ็บปวดจากกล้ามเนื้อตึงนะคะ หรือว่าเครียดก็สามารถที่จะใช้สารนี้ในการดูแลสุขภาพได้ รวมถึงโรคทั่วไป เช่นกระเพาะอาหารนะคะ ที่มีการติดขัดของพลังงานในร่างกาย ก็สามารถใช้การกัวซาเพื่อไหลเวียนเลือดและพลังงานลมในร่างกาย ให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
ส่วนที่สามนะครับก็คือการทำครอบแก้ว ของแพทย์แผนจีนครับ
การครอบแก้วเป็นศาสตร์หนึ่งของการแพทย์แผนจีนนะครับ หลักการก็คือเราจะใช้แก้วนะครับแล้วก็ไฟเข้าไปวนในแก้วเพื่อทำให้เกิดสุญญากาศนะครับ แล้วก็ดูดเข้าไปที่บริเวณแผ่นหลัง มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่หดเกร็งเนี่ยนะครับ พอดูดขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถคลายกล้ามเนื้อได้ แล้วก็จะลดปวดได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทานยานะครับ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพวกการผ่าตัดเคมีต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับของการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับที่ยอดฮิตตอนตอนนี้นะฮะการครอบแก้วธรรมดาก็ว่าดีแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดบวกกับการใช้น้ำมันกัญชงเข้าไปเนี่ยจะยิ่งทำให้อาการปวดนะครับลดได้ไวขึ้นนะครับกล้ามเนื้อต่างๆคลายตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ยังได้ในเรื่องของการ relax ผ่อนคลายนะฮะทั้งอารมณ์จิตใจไปพร้อมๆกันด้วย
และส่วนสุดท้ายส่วนที่สี่นั่นก็คือการนวดบำบัดด้วยน้ำมันจากเมล็ดกัญชงนะครับเป็นอโรมาเทอราปีนะครับใช้น้ำมันหอมระเหยจากตัวน้ำมันเมล็ดกัญชงเนี่ยสร้างกลิ่นบรรยากาศของการผ่อนคลายพักผ่อนนะครับแล้วก็นวดโดยบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการนวดของโรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลของเรานะครับวันนี้เราได้สองสรรพคุณหลักๆของ
ค่ะ
น้ำมันจากเมล็ดกัญชงนะครับที่เราใช้ภายนอกนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของการ
ค่ะ ริ้วรอย
ลดเลือนริ้วรอยนะครับลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนในเรื่องของการ
ต่าง ค่ะ
เสริมความงามเลยแหละเราใช้คำนี้เลยเนาะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการบรรเทาลด
ใช่
อาการปวดจากกล้ามเนื้อ
ใช่
เส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ
ข้อต่อต่างๆ